สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปใครคือศัตรูของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมาดูกันว่าใครจะมาเป็นศัตรูกับเราในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ จะดูว่าดาวอะไรที่สัมพันธ์เสียมาถึงลัคนานะคะ แล้วก็ดาวอะไรที่เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ดวงดาวอะไรที่ตกอยู่ในภพเสียแล้วที่มีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ ทีเนี้ยดาวเจ้าเรือนของคนตุลเนี่ยคือดาวพระศุกร์ในไตรมาสที่3เนี่ยดาวประจำตัวโคจรเดินเร็วนะคะ3เดือนเนี่ยโคจรถึง5ภพคือสุภะกัมมะลาภะวินาศตนุ พอโคจรแบบเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ข้อดีก็คือเวลาไปเจอ เรื่องอะไรไม่ดีอะค่ะ มันก็จะแบบเป็นช่วงที่ไม่ดีชั่วคราว เพราะเดี๋ยวก็จะย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีละนะคะ ก็เลยมองว่าถ้าพูดถึงดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์เนี่ยนะคะ จะโคจรสัมพันธ์กับในจุดที่เสียเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงไตรมาสที่เราอะเอาตัวรอดได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ เจออุปสรรคปัญหาอะไรอย่างเงี้ยน้อยนะคะ แต่มีไหมก็มีบ้าง เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละอย่างนะคะ อย่างในเดือนกรกฎาคมค่ะ ตัวเราจะโคจรจริงๆ2ภพนะคะ คือที่ราศีมิถุนกับราศีกรกฎนะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่ราศีกรกฎในภพการงานเยอะกว่า ก็คือมาตั้งแต่ 9 กรกฎาคมแล้วนะคะ แล้วก็เรื่อยไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ เลยทำให้ในเดือนกรกฎาคมเหมือนว่าตัวคุณน่ะจะไปโฟกัสในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำแบบขยันทำมาหากินมีเรื่องต้องทำอะไรมากมายอะค่ะ มันเลยเหมือนแบบตัวเราต้องมุ่งอยู่แต่เรื่องนี้แล้วดาวศุกร์เป็นราชาโชคด้วยนะคะ แล้วก็เจอคู่ดาวที่ดีนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีเหมือนสถานการณ์คือคนรอบด้านละกัน ในเดือนกรกฎาคมคุณมีเกณฑ์พินทุบาทเนี่ยนะคะ ถึง3ดวงแล้วส่งอิทธิพลไปถึงเดือนสิงหานะ 3ดวงนี้นะคะ ก็จะมีดาวเสาร์เป็นพินทุบาทในภพปุตตะ ดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทนะคะ ในภพมรณะ ดาวอังคารจะมาเป็นพินทุบาทวันที่ 13 กรกฎาคมอีกนะคะ ในภพมรณะ พอเรามีดวงดาวที่เป็นพินทุบาทเยอะๆค่ะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์รอบด้านของเราอ่ะที่เริ่มเกิดปัญหาหรือมีความอึมครึมอะไรบางอย่างนะคะ ในขณะที่ตัวเราเนี่ยยังวุ่นหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของการทำมาหากิน ดาวเสาร์เนี่ยนะคะลอยอยู่ในภพปุตตะนะเสาร์เนี่ยจะเป็นหลักนะที่ชีต้ามองว่าในช่วงไตรมาสที่3ที่คุณจะต้องระวังนะคะ ดาวเสาร์เป็นพินทุบาทคือเรื่องของความเครียดความกังวล ความเหนื่อยหนักทุกข์ใจมาจากปุตตะคือบริวารของคุณ บริวารในบ้านเนี่ยก็คือลูกหลานนะคะ สัตว์เลี้ยง คนรับใช้นะคะหรือผู้ใหญ่ที่เราดูแลถ้าบริวารนอกบ้านนะคะก็คือลูกน้องนะคะหรืออาจจะเป็นลูกค้าแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงแบบเป็นนามธรรมมันก็จะเป็นเหมือนสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเริ่มต้นทำในช่วงเวลาเนี้ยกลุ่มเนี้ยมันจะเริ่มมีอิทธิพลในเดือนกรกฎาคมว่าเอ้ยมันรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันก็จะดูมีปัญหาทำให้เรากังวลแต่ทำไมในช่วงไตรมาสที่3ดาวเสาร์เดินถอยหลังนะ ทำให้คุณอาจจะไปเจอใครก็ตามนะคะที่มันเคยมีปัญหามาก่อนเช่นบริวารของเราเขาเคยมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือลูกค้าที่เขาเคยมีปัญหาหรืองานอะไรก็ตามที่เราได้รับมอบหมายนะคะแล้วทำแล้วมันเครียดอ่ะมันเดินถอยหลังถอยหลังคือโรคเก่าจะกำเริบถอยหลังคือมันอาจจะทำให้เหมือนต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งที่กำลังลงมือทำอย่างเงี้ย มันถอยหลังเข้าคลองอ่ะหรือลูกค้าจากที่แบบว่ามีแต่มันก็เครียดแต่กลายเป็นว่าลูกค้าถอยหลังก็คือลูกค้าน้อยลงแล้วยิ่งทำให้เราแบบเครียดมากขึ้น หรือเราอาจจะมีปัญหากันกับลูกน้องอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะเป็นแบบปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆมันกลับมามีอิทธิพลอะไรบางอย่างนะคะหรือโรคเก่าของคนที่เราดูแลกำเริบเนี่ยมันจะมาจากภพปุตตะเนี่ยที่คุณจะเริ่มรู้สึกละว่าเดือนกรกฎาคมมันเริ่มมีทรายอะไรบางอย่างมาแต่ยังไม่ถึงตัวคุณนะเพราะว่าเสาร์กับศุกร์อะค่ะที่เป็นดาวเจ้าเรือนคุณยังไม่ส่งอิทธิพลถึงกันแต่คุณจะเริ่มรับรู้ได้อะไรบางอย่างอังคารเนี่ยนะคะเป็นดาวรายเดือนจะมาอยู่ในจุดมรณะเนี่ยแค่ชั่วคราวแต่พอกลางเดือนนี้อังคารเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับชีวิตคุณ1เรื่องการเงินการเงินเราตกมรณะนะคะเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วนกำลังจะตกมรณะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของการเงินที่มัน อาจจะลดน้อยถอยลงไปอ่ะแสดงว่าคนรอบด้านของเราอ่ะเริ่มเข้าสู่จุดเสื่อมในขณะที่ตัวเรายังขยันทำมาหากินอยู่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวรายปีเพิ่งย้ายมาเมื่อ30เมษายนนะคะเป็นเกณฑ์8ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเป็นพินทุบาทซึ่งไม่ค่อยดีแปลว่าผู้ใหญ่จะแบบว่า ไม่ค่อยช่วยเหลือผู้ใหญ่ จะไม่ชอบเราไม่ถูกชะตากันหรือผู้ใหญ่จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสังคมญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะพฤหัสก็เข้าสู่จุดมรณะพอสถานการณ์รอบด้านของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่ดูเหมือนเขาไม่ค่อย work กันเลยเนาะในขณะที่เรายังง่วนทำมาหากินอยู่นะ พอเดือนสิงหาคมกลายเป็นว่าคุณเริ่มจะเจอละเจอตอละนะคะเดือนสิงหาเนี่ยดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในภพลาภะแล้วจะเล็งกับเสาร์ก่อนที่ดาวอาทิตย์จะมานะศุกร์เจอเสาร์พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเรื่องนี้แหละภพปุตตะนี่แหละที่บอกอ่ะก็คือมันจะต้องมีเหตุมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วคุณรู้ละแต่คุณยังไม่เดือดร้อน คุณจะมาเดือดร้อนในเดือนสิงหาคม ลูกค้าคนนั้นน่ะที่ดูเหมือนมีปัญหาสุดท้ายเขาก็จะมาทำให้เรา เครียดอึดอัดใจไม่มีความสุขพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกทางใจของเราอะค่ะว่าแบบทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยนะทำไมต้องเจอลูกค้าแบบนี้ด้วยนะทำไมบริวารของเราต้องมาป่วยไข้ไม่สบายหรือมามีปัญหาเรื่องของแบบว่าสิ่งที่เรากำลังลงทุนลงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไม มันจะต้องมีปัญหาคุณจะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างเครียดหรือทุกข์ใจกับดาวเสาร์นี่แหละแต่มองว่าคุณเอาอยู่นะเพราะพอกลางเดือนดาวอาทิตย์น่ะจะโคจรมาสำทับ เป็นเกษตรนะคะแล้วดาวอาทิตย์มาดีกับเรานะคะคือดาวคู่สมพล เลยมันเหมือนกับว่าใช่คุณเครียดคุณทุกข์อะค่ะแต่คุณก็พยายามเอาตัวรอดนะคะโดยการแบบ สมมติว่าลูกค้ามีปัญหางั้นฉัน ให้เงินเธอคืนหรือว่าฉันแลกอะไรบางอย่างเลยทำให้เขาพอใจหรือบริวารของเรามีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะเราก็พยายามแบบว่าหาหมอที่ดีได้หรืออย่างมีคนป่วยเรามีคนมาดูแลคือมันเหมือนว่าคุณน่ะหาทางออกในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็คือตัวดาวเสาร์เนี่ยแต่ละคนต้องไปหาเองนะคะว่าดาวเสาร์ของคุณน่ะคือใครที่อยู่ในภพปุตตะ ถ้าพูดถึงในเรื่องลูกน้องนะคะหรือลูกค้าเนี่ยกลุ่มดาวลูกน้องก่อนลูกน้องที่เป็นในลักษณะดาวเสาร์ก็คือคนที่ดูแบบว่า เงียบๆแต่โหดไม่ค่อยพูดมากอันนี้คือเสาคือเสือค่ะคือจะขย่ำก็ขย่ำเลยนะคะแต่ไม่พูดมากนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าดาวเสาร์คือคนที่แบบมีเครือข่ายเยอะในอุตสาหกรรมของคุณนะคะเป็นคนเก่าแก่เป็น คนที่อาจจะทำงานในเชิงของเกษตรกรรมอสังหาเหล็กโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบภายใน ครอบครัวก็ได้นะปัญหาเรื้อรังอะไรบางอย่างที่มันแบบมีมานานแล้วอ่ะกับบริวารของเราคุณก็จะต้องไปดูว่าใครกันแน่ที่เป็นดาวเสาร์ที่จะมาทำให้คุณเสียหายเป็นหลัก เดือนสิงหาเนี่ยนะคะก็มองว่าคุณจะเจอดาวเสาร์จังๆแต่เอาอยู่ ไอการเอาอยู่ของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์มาช่วยคุณก็จริงแต่อาทิตย์จะทำมุมถึงดาวอังคารที่อยู่ในราศีพฤษภมันเป็นเกณฑ์กันนะคะทำให้สิ่งนี้ที่คุณกำลังจะแก้ปัญหากับดาวเสาร์ดวงนี้หนึ่งนะคะมันจะทำให้คุณเสียเงินเพราะอังคารมาจากภพ กระดุมพระหนึ่งทำให้คุณเสียเงินแน่ๆสองนะคะอาจจะทำให้คุณ มีข้อขัดแย้งกับคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดของคุณก็คืออาจจะเป็นหุ้นส่วนไม่เห็นด้วยทำไมต้องทำธุรกิจแบบนี้ทำไมต้องทรีตลูกค้าคนนี้แบบนั้นหรือคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ครองทำไมต้องตามใจลูกแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะอังคารมาจากสองภพก็คือปัตตนิและกระดุมพระ จะทำให้เกิดปัญหาในสิ่งที่คุณกำลังแบบแลกกันกับไอ้ดาวเสาร์เนี่ยนะคะพอมาเดือนกันยายนดาวศุกร์โคจรเดินเร็ว2ช่องราศีนะคะอันแรกเนี่ยโคจรเป็นนิจ อยู่ในจุดวินาศอันนี้ไม่ดีนะคะพอ17กันยายนเนี่ยนะคะโทษสิพอ21กันยายนดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตร ย้ายมาดีแต่เจอศัตรูส่วนต้นเดือนเนี่ยอยู่ในจุดเสื่อมนะคะแต่มันมีมุมจตุสไดช่วย มันก็เลยกลายเป็นว่า ที่เสียแต่ไม่ได้เสียมากที่ดีเนี่ยก็ดีไม่สุดมาดูช่วงต้นเดือนกันยายนก่อนตัวเราโคจรเป็นนิจตัวเราอ่อนแรงนะนิจเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ น้อยที่สุดนะคะเลยทำให้เราแบบว่าจากที่จะชอบแต่งตัวก็ไม่ชอบแต่งตัวหรือรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขชีวิตมันดูแบบว่าเฉาเฉาเหงาเหงานะคะหรือต้องเดินทางหรือต้องเก็บตัวอะไรบางอย่างนะคะแต่ไม่ได้เสียนะคะเพราะในมุมจตุสไดอะค่ะจะมีเลข6เลข3เลข8เลข9เลยเหมือนว่าถึงเรามีปัญหาเราก็จะมีมิตรคือดาวอังคารผู้ใหญ่ก็จะช่วยถึงเราแบบว่ามีเรื่องต้องปรึกษากันกับลูกค้าที่เป็นศัตรูของเราดาวเกตมาอยู่ในภพพันธุยังไงครอบครัวก็ช่วยคือมันเหมือนไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงต้นเดือนน่ะคนในครอบครัวคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยแก้ปัญหาอย่างบางทีเราบอกโอเคงั้นเราไม่อยู่นะปัญหาเยอะเราขอไปปลีกวิเวกนิดนึง คนในบ้านก็อาจจะช่วยดูแลเรื่องของกิจการการงานหรือช่วยทำนู่นทำนี่แทนคุณอย่างเงี้ยนะคะเดินทางไม่อยู่กับที่เอาเดี๋ยวมีเพื่อนหรือมีคนช่วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใจเรื่องนี้เลยไปเที่ยวดีกว่าคือมันเหมือน มันมีตัวช่วยเลยมองว่าไม่เสียนะคะ แต่21กันยายนเนี่ยดาวศุกร์จะโคจรย้ายมากลุ่มลัคนาจริงๆศุกร์ดีมากๆเราเป็นเกษตราธิบดีนะคะใน1ปีเราจะโคจรมาเป็นเกษตร1ครั้งกลับบ้าน1ครั้งแทนที่เราจะได้แบบสวยรวยมากนะคะโดดเด่นมากนะคะดาวศุกร์คือดาวดารานะคะเป็นตัวของตัวเองสุดๆแต่กลายเป็นว่าการกลับบ้านของเราครั้งนี้ค่ะมันมีมุมตรีโกณนะคะตรีโกณเลข6เลข3เลข7เนี่ยจะส่งอิทธิพลถึงดวงชะตา เลข3เนี่ยไม่มีปัญหาเป็นดาวคู่มิตรกับเรานะคะคือผู้ใหญ่อะนะจะสนับสนุนคอย support คนตุลเสมอนะคะแต่ดาวเสาร์เนี่ยจะส่งอิทธิพลอีกละนะคะถึงตัวคุณแสดงว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะคุณต้องไปหาให้เจอนั่นแหละว่าดาวเสาร์คืออะไร เขาจะทำให้เรารู้สึกมีความเครียดหรือทุกข์ในสิ่งที่เรากำลังจะทำอ่ะเหมือนคุณกำลังจะทำอะไรบางอย่างเพราะว่ามันมีมุมตรีโกณตรีโกณคือเรื่องของความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยสุภะแปลว่าเรื่องของความเจริญก้าวหน้ากับสิ่งที่คุณกำลังจะทำใหม่ๆเรื่องของเจ้านายเรื่องของลูกน้องเรื่องของเจ้านายเรื่องของลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนว่ามันมีความมั่นคงแต่เราก็รู้สึกว่าเครียดกับดาวเสาร์ดวงเนี้ยที่อยู่ในภพปุตตะนั่นเองนะคะแล้วก็มองว่าเจ้าเรือนภพปุตตะเนี่ยคือดาวราหูนะราหูก็ไปตกอริคือมันเหมือนสิ่งอะไรก็ตามอ่ะที่เราเข้าไปสัมพันธ์ในช่วง 21 กันยายนที่เกี่ยวข้องกันกับปุตตะคุณอ่ะลูกค้าลูกน้องบริวารโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆที่คุณทำอ่ะนะคะมันทุกข์มากเลยมันเกิดความมั่นคงก็จริงแต่มันทุกข์มากเลยเราอยากจะช่วยเขามากเลยแต่เขาก็มีปัญหาของเขาเองอ่ะอย่างบางทีเราแบบ อยากจะทำอะไรร่วมกันกับลูกค้าอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยชอบเขาเลยแต่เขาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเรา แล้วเขาก็จะเป็นทำตัวแบบมีปัญหามากเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคือดาวราหูก็ไปตกอริอีกแล้วก็เจอดาวอาทิตย์ดาวพุธคือ21กันยาเนี่ยคือมองว่าภพปุตตะเนี่ยเขามีปัญหามากเลยอะ มากนะคะซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะที่จะแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเพราะอยู่ในมุมตรีโกณอะจะแบบทิ้งก็ไม่ได้จะเทก็ไม่ได้นะคะก็ต้องดูแลกันไปก็ต้องช่วยเหลือกันไป ทุกข์ก็ทุกข์นะคะ ก็จะต้องแบบว่าพยายามแบบกอบโกยกู้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเลยมองว่าดาวเสาร์นี่แหละ เป็นศัตรูตัวเอของคุณในช่วงไตรมาสนี้ ลองไปคิดกันดูนะคะ ว่าเสาร์เนี่ยคือใครในดวงของแต่ละคนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ